นี่ไง นี่บล็อกด้วย เชี่ย เฮ้ยท่านี้หลบไม่ได้ เอามา เอากลับไป เออ ท่านี้อีกแล้ว ท่านี้อีกแล้ว ท่าทันเดอร์ ทันเดอร์โจของมันนี่กูเกลียดที่สุดเลย วันนี้เรามาอยู่กับเกม Dinoblade นะฮะ ไอ้มีมไดโนเสาร์ที่มันถือดาบนั่นแหละ เออ <laughs> ไอ้กดชิปได้ โอเคทุกคน นี่นี่โอ้ย กด E เอ๊ะ <laughs> บั๊กเหรอ ฉันไม่เห็นตัวละครตัวเอง เดี๋ยว อ่ะเห็นได้ น่าจะเน็ตไม่ดี ภาพสวยนะ แต่เป็น demo อยู่นะครับ คืออะไรอะกด target lock เหรอ กดฟันปกติ กดฟันปกติ เฮ้ย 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 ฮะ มันก็ไม่ยากนี่เนาะ แต่กูว่าตลกนะจริงๆแต่ส่องหน้าไม่ได้อะมันส่องหน้ายังไง แล้วกดอะไรวิ่งอะ เฮ้ย เดี๋ยว กดอะไรไปเมื่อกี้ เดี๋ยวหาก่อน กด C ชาร์จได้ เจ๊โจ้ แล้วกดอะไรอีกอะมีอะไรอีก มันต้องมีปุ่ม เอามากด คลิกขวาเพื่อบล็อก โอเค ตั้งการ์ด เอาดิ เอ้ย นี่ <laughs> เชี่ย ทุกคนอย่างสุดเลยว่ะ เดี๋ยว มากลิ้ง Control Heavy Attack โจมตีหนักเหรอ เฮ้ย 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 จะกด Control ซะหน่อยมันกดไม่ได้อ่ะ Level Up เหรอ แล้วให้ฉันทำอะไรอ่ะ Save อย่าบอกว่าเป็นเกมแนว roguelite อ่ะ กูว่าใช่ <laughs> กด shift อะไรอ่ะ dodge อ๋อ เรากดเป็นตั้งนานแล้วเด็ นี่ฉันกลิ้งรัวๆเลยเฮ้ย มีคนสู้กันอยู่ อ๋อ สามารถกดนี่ได้ นี่ แน่ ได้ใช้สักที Heavy Attack อ้าว ตายเลยเหรอ กด R Tap Heal เอาดิฉันกัน นี่นะ อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ เลือดฉันน้อยขนาดนี้เหรอ ฮะเริ่มใหม่เหรอ บ้าเกม สามารถกดชิปค้างเพื่อวิ่งได้ อย่างนี้นี่เอง เก็ตละเก็ตละ นี่แหละ โอเค เพิ่งกดฮิวไปเมื่อกี้เลยกด R เพื่อฮิวได้ สามารถกด C ค้างได้ทุกคน เอ้ยยะ เฮ้ยบล็อกเมื่อกี้แพรรี่ได้ เชีย บอกแล้วมันแนว roguelite จริงจังอ่ะเฮ้ย <laughs> นี่มัน กด C อ้าวฉันเรียนรู้ก่อนการว่ะ เอาสิ นี่ไง อุ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบตุยเยี่ยมวาตานาเบ้ไอโกะแล้ว มา ฮ่า อุ้ยชิบหายโดนโดน เออ เออ เออเออขอคืนมั่งขอคืนมั่งกดฮิวไม่ได้ด้วยอ้าว อ๋อต้องดูดเลือดเหรอดูดพลังชีวิต ฮิวหมดแล้วอ่ะ เออ จ้า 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 กดฮิวไม่ได้ <laughs> กดฮิวไม่ได้ฮิวมาแล้ว แล้วเลือดฉันเหลือแค่นี้ แล้วก็กด กดฟาดได้ แล้วก็กดหนึ่งสองกดกระโดด ตุ้ม มันไม่น่าจะมีพวกท่าพิเศษใช่ปะ อ๋อนั่นไง อ้าวไม่ใช่เสาชุบเหรออ่ะเสา อ๋อมีทางมีทางนึกว่าจบแล้ว ว้าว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 มีอยู่ศัตรูมีอยู่มา ชี้นี่ไง คิราเดซอย ชื่อเท่จังอะพี่ ชาร์จก่อนเลยฮามีฮามีฮ่า อุ้ย นี่ไง นี่บล็อกด้วย เจ้า เออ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  อุ้ยโดนบล็อก นี่ไง ฮิว อุ้ย จะใช้ท่าหนักๆไม่ได้เลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ไง ก็บล็อก เนี่ย เอาบั๊ก บั๊ก บั๊ก เออคือ ก็คือคุณให้เขาออกมายังไงอะแล้วคุณสามารถโจมตีเขาได้ไหมถ้าคุณโจมตีเขาได้มันก็จะโหดเกินไปเปล่าวะ ลาก่อนนะ <coughs> ไม่โดนด้วย อุ้ย จบแล้วสินะ เออเออ เออคือ ผมไม่ได้ตั้งใจให้คุณบักนะ ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เดฟฝากแก้ไขด้วย <laughs> เนี่ย กด Tab Open Character อัปเกรดได้โลกไรจะจัด Alpha World จ้ะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่มัน เคาน์เตอร์และชะงักเหรอ แดด อุ๊ยเผลอกดอัปเกรดไปแล้วอ่ะ ยังไม่ได้กดดูอีกอันหนึงเลยอ่ะเรากดคืนได้ไหมอ่ะต้องระวังเรื่องกระดาษเกรดด้วยอ๋อนี่ไงพลัง ฮิลเอาเลือดไป แล้วก็เพิ่ม damage เพิ่ม นี่ด้วย stamina ด้วยต้องใช้หลบหลีกแต่ว่าเลือดต้องมาก่อนนะ ซอช ยังไม่ unlock เลยฮะ มา สำรวจก่อน ถ้ำน้ำเหรอ อะไรอะ skill point นี่ไงเราสามารถดูได้นี่คืออะไร ฉันชอบสายฟ้าฟาดนะอันนี้ดีกว่า นั่นไงแล้วฉันก็มาได้ทุกคน <laughs> เฮ้ย ย่า แพรรี่ แพรรี่ อุ๊ย อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่าใคร แม่งลมนี่หว่า เฮ้ยอ่ะจริงๆเดี๋ยวตัวเล็ก อุ๊ย ย่าย่าย่า ย่า easy เฮ้ยเอาไปก่อนเลยหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ยเฮ้ย เอาดิ บล็อก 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 สามทิศเหรอ นี่สามฮิตเองเหรอ ฮึ สามฮิต เอ้ยสามฮิต อุ้ย สามฮิต สามฮิต อืมไม่เห็นได้โจมตีเลยโจมตีต่อเนื่องสินะ นี่ไง อุ้ย ย่า ต้องใช้ท่าอัศนี พุ่งทะยาน ตั้งชื่อให้ ตรงนั้นมีอะไรหรือเปล่า ชอบทำอะไรแบบเนี้ย นั่นไง ลาก่อน <laughs> อุ้ย ตามหลังหนาม ดาบไหม ฮะ ซัมมอนเหรอ อ๋อ เก็บ stamina ใช้ไปเยอะเหมือนกันเนี่ย มันแค่อัญเชิญนึกว่าฉันจะได้ดาบใหม่เป็นคาตานะอะไรเงี้ยอุ้ยชิบหายทีเร็กมันอะ กูพร้อมหรือยังเอ่ย อุ้ย อ้าวไม่สู้เหรอ หนีทำไมอ่ะ หนีทำไมหนีอะไร แล้วหนีกันทำไม อ้าว หนีกันทำไมอ่ะหนี หนีกันใหญ่เลย อุ้ย ยะยะยะ ยะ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 สายฟ้าฟาด เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูทำท่าอะไรไปไม่รู้กดมั่วๆ เน้นเป็นลิงอ่ะกดมั่วๆไว้ก่อนอ่ะ โอ้ยจุด save แม่จุด heal ถึงแล้วเหรอด่านลานบอสเนี่ย เชี่ยสวยนะเนี่ย แอบน่ากลัวยูทบล็อก เคเบิล นั่นไง อัสซี่ มาสิ จัดการมันเลยลูก สายฟ้าฟาด เฮ้ย โอ้ใช่ไหม เฮ้ย โอ้โอ เออเออ โอ้ยโชคดีมาเกิดตรงนี้ มาเดี๋ยวแก้ใหม่แก้มือใหม่ทุกคน คิดว่าจะทำกูได้เป็นครั้งที่สองเหรอกูแค่งงกับ skill เฉยๆเมื่อกี้ไม่มีแอนิเมชันนี่ bug เหรอ โจมตีจากระยะไกลก่อน ได้เปรียบกว่า เฮ้ย สองฮิต สองสามฮิต ฮิว ปานสนี ไปเลย teleport เหรอ เฮ้ย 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 แฮร์รี่ นี่แน่ เฮ้ย เฮ้ย จัดการมันลูก โอ้เชี่ยสู้ลำบากมาก ตอนแรกเราคิดว่าเราจะตายแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่แค่การตายแค่นี้ไง มันตายเยอะมากเลย ที่ทุกคนเห็นไปนะครับ ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการตายของผมเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมตายไปถึง 19 ครั้งเลยทีเดียว แต่ครั้งที่ 20 นั่นเองนะครับ ผมก็ทำได้ <laughs> เกมไม่ใช่อย่างกูแล้ว กูจำท่าของมึงได้หมดแล้ว เหวี่ยงขวาน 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 บล็อกไม่ได้แล้ว ท่านี้หลบไม่ได้ stamina รีหน่อยลูก ถึงเวลากูจัดการมึงแล้วแหละ เฮ้ยท่านี้หลบไม่ได้ เอามา เอากลับไป เออ นี่ไง มันโจมตีต่อเนื่องเกินไปหรือเปล่า มาสิ ไม่ไปกูเข้าไปเองนะ มาถึงเวลาแล้ว หลอก skill หรอหลอก skill หรอหลอ skill หรอหรอ skill เต็มแล้ว อุ๊ยท่านี้หลบไม่ได้ เอามาเอากลับ ไม่โกง เจอนี่หน่อย ลูกเอ๋ยไปกัดมัน ตายซะ ปิดจ็อบ ห้าม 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 เหนื่อย คนอาจจะคิดว่าบอสตัวนั้นนะครับเป็นบอสที่เก่งแล้ว ซึ่งเอาจริงๆนะตอนแรกเราก็คิดอย่างนั้นนะครับ จนเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ หายนะที่แท้จริงครับ มันหมอกอะไรกัน อะไรอะ ทีเล็กเวอร์ชันมีขนเหรอ <laughs> บอสใหม่ โอ้กูว่าแล้ว แป๊บหนึ่ง ขออัพก่อน อัพเลือดด้วยเพื่อความปลอดภัย ขอ200แล้วก็ damage อันนี้นิดหน่อย แล้วก็ลงที่นี่หมดเลย เสร็จ มาพร้อมแล้วแม่ โอ้โหถ้ามันเอาอะไรตัวหางหนามเหรอ โอ้สะกิด กูสะกิดมันชัดๆ โอ้ เลือด เลือดไหลเลย โอ้โห ยะยะ ยะถ้าเป็น damage สีแดงเราไม่สามารถบล็อกได้ นี่แน่ เฮ้ย เชี่ยท่าอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยทำท่าแบบนี้หมายความว่า 45 damage อะไรอะ เฟดเหรอ เฟดอื่นเหรอ อะไรวะน่ะ เมื่อกี้นอกจอมันเตรียมมันโจมตีกูอะเดฟมันโกง เออ เดฟมันโกงเมื่อกี้ นั่นแหละครับทุกคน คือจริงๆอะจะบอกว่าเป็นบั๊กก็ได้นะที่อยู่ๆ T-Rex ตัวนั้นนะครับ มันกลับที่แบบ cancel animation แล้วก็มาโจมตีเราแบบนอกจอทั้งที่มันอยู่ cutscene อะ <sighs> นอกจอมันโจมตีกูอะเลือดกูหายเลยเมื่อกี้อีบ้า อุ๊ย มึงคิดมึงเล่นเล่นเล่นอะไรอยู่ บล็อกอะ อ๋อบล็อกได้ท่านี้บล็อกได้ แต่ท่านี้บล็อกไม่ได้อะ หนักกว่าไอ้ตัวนั้นอีกอะ ให้ทายนะครับทุกคนว่าคราวนี้เนี่ย <laughs> เราจะตายกี่ตัว <laughs> คอมเมนต์มาบอกก่อน เดี๋ยวพาไปดู เริ่ม โอ้ยยอด ท่าอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ครึ่งหลอดเอง อุ๊ย แล้ววงโต๊ะวงกว้างขนาด วงกว้างขนาดนั้นโอ้โห ตายแน่เลยกู เลือดนิดเดียว โอ้ เชี่ยท่าอะไรเนี่ย ท่านี้อีกแล้ว ท่านี้อีกแล้ว ท่าทันเดอร์ทันเดอร์โจของมันนี่กูเกลียดที่สุดเลย บอกตามตรงว่าตอนเล่นเนี่ยหัวร้อนมากหัวร้อนสุดๆตายเกือบจะ30ตัวอยู่แล้วทุกคนแต่ มันจะไม่ถึงแน่นอนเพราะตานี้เราจะต้องชนะ ต้องหลบอย่างเดียวสินะ hitbox แม่ง360องศาไอ้สัส หลบไงอะ ทอร์นาโดทอร์นาโดมา ทอร์นาโดอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่คิดใช้ท่าอื่นได้เหรอ อันนี้แหละ ตายซะ นี่แหละ ท่าปิดชีพ เย้ ในที่สุด ก็ชนะ โอเค น่าจะจบแล้ว เหนื่อย อะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรเนี่ย ดาบใหม่ จบสักที <laughs> โอเคทุกคน จบแล้ว และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Dinoblade นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เหนื่อยมากเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you later Bye แต่เพลงหน้าโหลดนี่มันมากเลย